สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิวของเล่นอันนี้แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็น น้องจะเป็นเครื่องคิดเลขนะคะ คือมันบวกได้จริงๆเลย คิดเด็กจริงๆก็จะเราบวกเป็นหนึ่ง บวก เก้า เท่ากับ กับ ก็เท่ากับไปนะ สี่บวกโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สี่ บวกเก้า เท่ากับ สิบสามถูกค่ะ น้องถูกนะคะถูกแล้วก็อย่างต่อไปจะเป็นอันนี้มือของยิ้มแย้มค่ะทุกคนที่เขาใส่อันเนี้ยนะคะ แล้วก็ยิงเนี่ยค่อยมาก แกะแล้ว เราซื้อจากบิ๊กซีใหม่อะค่ะบิ๊กซีเชียงรายนะ
ข้าวต้มไหม
บิ๊กซี
ไม่ต้มไหมวะ
อือเฮ้ย เราได้หลายแบบเลยอะ เฮ้ยพี่คุ
เฮ็ดตีนปอบ
อะไร
มาเดี๋ยวสวนนี่เฮ็ดตีนปอบออกนะ
เราเล่นกัน ยังว่ะเล่นอะไรอะเล่นยังไงอะ วิ่ง อะไรลูก สนุกค่ะทุกคนสนุกมาก ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ทุกคน เอ้ยสิบเต็มสิบ อันนี้ให้ล้านเต็มล้านเลยสนุกอันนี้ล่ะน้องจะเป็นยังไง ไม่ใช่เป็นอันนั้นเลย มันดูปะนี่อันเล็กเหรอ อะไร เฮ้ย ได้อยู่ค่ะทุกคนอู้ยเกือบ มันต่อกันได้ไหมอะ ต่อกันไม่ได้ ไม่ใช่อะ ใครจะตายก่อนเราเนี่ยจะตายคอแหกละ น้องน่าเล่นมาก อุ้ย ไม่ไม่ไม่ใช่ละ นะเธอน่ะดีดดีดดีดใครก่อนดีดเราก่อน ดีดเรา ไม่ได้นะคะ